ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าครับก็เริ่มงานแรกเลยกับพรรคพลังประชารัฐเนี่ยอย่างเป็นทางการนะครับวันนี้บอกว่าถือเป็นฤกษ์ดีนะฮะเข้าที่ทำการประชุมกับคณะกรรมการแล้วก็จัดทำนโยบายทันทีเลยครับ
ครับ ครับวันนี้ครับที่พรรคพลังประชารัฐฮะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสพะเยาครับพรรคพลังประชารัฐครับให้สัมภาษณ์ก่อนการประชุมคณะกรรมการจัดทำนโยบายของพรรคที่มีนะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเป็นประธานครับนะฮะว่าวันนี้เข้ามาพรรคพลังประชารัฐครั้งแรกหลังจากถูกขับออกไป
อืม
และไม่ได้เข้ามาในรอบถึงหนึ่งปีฮะยอมรับว่าคิดถึงบ้านเก่าและผูกพันครับ
ครับ
เมื่อกลับมาครั้งนี้ยังอบอุ่นเหมือนเดิมโดยเฉพาะเวลาที่ผ่านมาครับถือว่าเป็นคนของพรรคพลังประชารัฐครับแล้วก็ที่ผ่านมาไม่ใช่คนหาเรื่องคนและนโยบายของพลเอกประวิตรก็ถือว่าก้าวข้ามความขัดแย้งนะครับขออภัยฮะดังนั้นอะไรที่ผ่านมาแล้วก็ขอให้ผ่านไปนะครับผ่านไปกับปีเก่าๆนะครับเริ่มต้นใหม่ทุกเรื่องทุกประเด็นครับผู้ข่าวยังถามครับว่าการกลับมาในครั้งนี้เนี่ยได้รับมอบหมายให้ดูแลในเรื่องใดบ้างครับทางร้อยเอกธรรมนัสก็กล่าวนะครับว่าตนเป็นสสเขตที่คุ้นเคยภาคเหนือดังนั้นก็จะช่วยดูแลในส่วนของภาคเหนือครับ
อ่า ครับ อืมอืม ครับเมื่อถามว่านะครับหวังที่นั่งสสในภาคเหนือเนี่ยกี่เขต
อืม
ร้อยเอกธรรมนัสก็บอกว่าตอนนี้เรายังไม่เห็นหน้าคู่แข่งว่าเป็นใครบ้างนะครับ
ครับ
ขอรอให้ชัดเจนก่อนถึงจะกล้าพูดว่าจะได้สักกี่เขตแต่สำหรับที่จังหวัดพะเยาหวังว่าได้หมดอยู่แล้วเพราะเป็นถิ่นเขานะฮะ
ก็บ้านท่านใช่ใช่ครับ
ในส่วนตัวผู้สมัครในแปดจังหวัดภาคเหนือครับวางตัวไว้หมดแล้วไม่เปลี่ยนแปลง
อ่า
ผู้สื่อข่าวก็เลยถามว่าการแข่งขันทางการเมืองเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แตกต่างกันอย่างไรนะครับร้อยเอกธรรมนัสก็บอกว่าสถานการณ์การเมืองในปี หกสอง กับปี หกหก เนี่ยต่างกันมากเพราะคู่ต่อสู้เตรียมตัวมาดีทุกพรรคเตรียมตัวมาสี่ปีแล้วโดยพื้นที่ที่ดูแลก็ไม่หนักใจนะครับแล้วก็คิดว่าจะดูแลประชาชนได้คุณก้อง
ครับก็ส่วนกระแสแลนด์สไลด์ในพื้นที่ภาคเหนือของบางพรรคครับจะมีผลกระทบต่อการเลือกตั้งในเขตภาคเหนือหรือไม่นะครับในประเด็นนี้ครับร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าครับไม่ห่วงมั่นใจในการทำพื้นที่ครับแม้กระแสของการเมืองครั้งนี้ต่างกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อย่างมากก็ตามครับโดยเฉพาะเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐการแก้ปัญหาน้ำและที่ดินที่เป็นผลงานโดดเด่นของพรรคครับซึ่งตอนเป็นรัฐมนตรีก็ทำเรื่องนี้มาโดยตลอดครับเพราะเป็นเรื่องสำคัญฮะโดยเฉพาะการผลักดันสปก
อืม
สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ก็จะต้องทำต่อไปครับ
ครับ
และมั่นใจว่าจะผลักดันให้พลเอกประวิตรเป็นนายกคนที่สามสิบให้มาเป็นผู้นำของประเทศในสถานการณ์บ้านเมืองอย่างนี้ครับพลเอกประวิตรเหมาะที่สุดนี่คือคุณธรรมนัสบอกนะครับ
ครับ อืม